สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะจ๊ะแม่จ๋าวันนี้นะคะ วันนี้วรดาก็ได้มารีวิวสินค้าให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ในคลิป ต่อมาอีกแล้วนะคะ ในวันนี้วรดาก็ลงไปแล้วหลายคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยววรดาจะไปตกแต่งและเอาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในคลิปนี้วรดาก็มีผ้ากระตุยนะคะ ผ้ากระตุยพื้นใหญ่บิ๊กพิเศษนะคะ ที่วรดาลงไปเมื่อวานนี้แล้วนะคะ แต่ในคลิปนั้นพ่อแม่พี่น้อง วรดาเขาขอขอบคุณจริงๆนะคะวรดาคิดว่าจะขายไม่ได้วรดาก็ เอามานิดหน่อยเพราะว่าวรดาก็ไม่มีวรดาจะเอามายกถูกๆเหมือนเดิมนะคะ ในราคาเดิมนะคะ เริ่มเลยนะคะ เนี่ยสีนี้สวยงามมากนะคะ number หนึ่งนะคะ สีนี้เนื้อผ้าแน่นเลยนะคะ เป็นเนื้อกระตุยแท้นะคะ นี่ค่ะเป็นฝ้ายเข็นมือนะคะฝ้ายเข็นมือเข็นมือแท้ๆเลยนะคะ ไม่ได้ใส่สีเคมีนะคะ ใส่เป็นคามธรรมชาตินะคะย้อมเปลือกไม้ธรรมชาตินะคะแม่ กว้างนะคะ กว้างกว้างกว้างหนึ่งเมตร กว้างกว้างกว้าง ขอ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  ขอเชือกวัดให้หน่อยน้ององค์ไม่ได้ดังใจนะคะ อ๋อ อันนี้เรียกว่าหน้าแปดสิบยาวสองเมตรนะคะวรดาขายในราคาพิเศษเหมือนเดิมนะคะผืนละหนึ่งพันบาทนะคะหนึ่งพันบาทเท่านั้นนะคะ number หนึ่งนะคะแคปหน้าจอได้นะคะแม่แม่สวยนะคะ ดูลายดีๆนะคะ ลายในกล้องดีๆนะคะ สวยงามนะคะ อันนี้กล้องเรากล้องอยู่ในกล้องก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ตัวจริงสวยมากนะคะ number หนึ่งนะคะหนึ่งพันบาทนะจ๊ะหนึ่งพันบาทนะคะ ขายในราคาพิเศษเลยนะคะหนึ่งพันบาทนะจ๊ะนี่ค่ะ สวยนะคะ เนื้อแน่นนิ่ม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 นะคะ นิ่มมากนะคะ เราซื้อฝากพี่ฝากน้องก็ได้ หรือถ้าเราไม่ฝากก็ซื้อไปถวายพระถวายแม่ชีก็ได้นะคะ เนื้อท่านใช้ได้นะคะ สีอย่างนี้ท่านใช้ได้นะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ number สองนะคะ มีลายละผืนนะคะแม่แม่นี่ค่ะยกขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อวานก็มีนะคะลายนี้แต่ผืนเดียวไปแล้วนะคะ อันนี้ number สองนะจ๊ะหนึ่งพันบาทเหมือนเดิมนะคะวรดาจะไลฟ์ในราคาพิเศษเลยนะคะหนึ่งพันบาทนะจ๊ะจากราคาพันแปดพันหกไม่ขายนะคะ ขายหนึ่งพันบาทเท่านั้นนะคะผืนละหนึ่งพันบาทค่าส่งครั้งละห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะคะ รับประกันเลยนะคะ คุณภาพนะคะ สินค้าพรีเมียมนะคะ สินค้าพรีเมียมนะคะวรดานะคะพรีเมียมจริงๆนะคะ สนใจ ถ้าเข้าหาวรดาผ้าครามได้นะคะแม่แม่จ๋าสวยงามจริงๆนะคะ อันนี้เป็นสีครีมนะคะนี่ครีม เนื้อเนียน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  นี่นะคะ number สามนะคะ number สามเดินเข้ามาอีกนะคะ ผ้านิ่ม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 จริงๆนะคะ เข็นมือนะคะแม่จ๋าอุ้ย ภูมิอกภูมิใจนะคะ สินค้าของเราเนี่ยค่ะเป็นฝีมือคนไทยนะคะ ฝีมือคนไทยโดยตรง อันนี้จะเป็นกลุ่มอยู่ภูพานนะคะ เป็นสินค้าสินค้าพรีเมียมเลยนะคะ กลุ่มประกวดได้เลยนะคะ ได้ที่หนึ่งเลยนะคะ ได้รางวัลเลยนะคะ number สามนะคะ number สามแคปหน้าจอได้นะคะ number สามนะคะ ซื้อไปฝากแม่ชีซื้อไปถวายท่านได้นะคะ number สามนะคะ สวยงามเนื้อแน่นเลยนะคะ ท่านห่มนี่สบายเลยนะคะนี่สวยงามมากจริงๆนะคะวรดาก็จะเอาไปเก็บไว้อยู่นะคะ เวลาเราเดินทางนะคะ ขึ้นรถลงเรือขึ้นเครื่องบินก็ได้นะคะเผื่อมีโอกาสอากาศเย็นๆเราก็จะไปห่มเลยนะคะ number สามผ่านไปนะคะแม่จ๋า number สามผ่านไป อันนี้ number สี่นะคะ number สี่นะคะเป็นอ่าเป็นลายนะคะเป็นลายสก๊อตเล็กนะคะ สวยเห็นเห็นลายไหมคะ ไม่ใช่ว่าเราจะได้เป็นแต่ผ้าคลุมอย่างเดียวนะคะ เราใช้ไปตัดกระโปรงก็ได้นะคะ ตัดกระโปรงตัดชุดแสกนะคะ ตัดกระโปรงลงมาแล้วก็ติดกระเป๋าสองข้างอย่างนี้ เป็นรูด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 เก๋ๆนะคะ ไม่ได้ยากค่ะ ตัดเบาๆง่ายๆใส่สบายไม่ต้องซับกาวนะคะ ไม่ต้องซับกาวนะคะ รับประกันเลยนะคะ สินค้าไม่ต้องซับกาวเลยค่ะ อันนี้ number สี่นะคะ number สี่นะคะ number สี่ผ่านเข้ามานะคะ สีขาวเป็น number สามนะคะ อันนี้เป็น number สี่นะคะ แม่จ๋า เป็น number สี่นะคะ แม่จ๋า number สี่งามเด้อแม่เด้อ จองได้จองเลยนะคะ มีเท่านี้นะคะ สินค้าไม่รู้จะลงมาอีกตอนไหนนะคะ เผื่อทอเผื่อจะได้นะคะ number สี่นะคะ แม่จ๋า แคปหน้าจอได้หนึ่งพันบาทเท่านั้นจ้า จากพันหกพันแปดไม่ขายนะคะ ขายเพียงหนึ่งพันบาทนะคะ หนึ่งพันบาทเท่านั้นนะจ๊ะแม่จ๋า number ห้าผ่านเข้ามาอีกนะคะแม่จ๋า อันนี้เป็น two-tone นะคะ two-tone หมายถึงสองสีนะคะ สีครีม สีกลาง สีสไลด์นะคะ เรียกว่า two-tone นะคะ เนื้อดูสิคะเนื้อแน่นเลยนะคะ เนื้อแน่น เนื้อแน่นเส้นใหญ่ปิ้วเลยนะคะ ปิ้วขายเพียงพันเดียวนะจ๊ะแม่จ๋า แม่พันเดียวนะคะแม่จ๋าพิเศษเลยนะคะแม่จ๋า อันนี้ number ห้าค่ะ number ห้าเดินเข้ามานะคะแม่จ๋า แม่จ๋า เอาไปครอบครอง เอาไปเป็นเจ้าของ เอาไปนอนกอด เอาไปนอนห่มนะคะ คุณแม่จ๋า อุ่นๆนะคะ เดี๋ยวอากาศก็เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อย่าว่าไม่เย็นนะคะ อย่าว่าร้อนอย่างเดียวนะคะ เวลาดึกๆมาเนี่ยรู้สึกอุ่นๆนะคะ อุ่นๆว่ามันเย็นมาก อันนี้ เหลืองทองนะคะ เหลืองทองย้อมเปลือกดอกคูณนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะ สวยนะคะ ดูเนื้อสิคะแน่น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 นะคะ โอ้ยวรดาก็ไม่รู้จะเลือกเป็นไหนไปฝากอันหลวงลุงเนาะนี่งามแท้เนี่ยงามหลายงามหลาย งามหลายงามจริง ๆนะคะ อันนี้ number หกนะคะ โอ้ยจะเอาไปฝากท่านอยู่เดี๋ยวจะส่งลงไปให้ท่านนะคะ ท่านอยู่ชลบุรีค่ะลุงๆจะเอาลายไหนดีเนาะลายนี้ก็สวยอยู่เด้ สำหรับพระใช้เนาะ สวยเนื้อแน่นนะคะเดี๋ยววรดาจะเลือกอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะส่งผืนไหนไปให้ท่านนี่ค่ะสวยงามมากนะคะใหญ่แน่นด้วยค่ะใหญ่แน่นราคาถูกๆค่ะขายพิเศษเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะขายเพื่อให้อยู่ได้นะคะเศรษฐกิจบ้านเมืองเราขายเพื่อให้อยู่ได้นะคะอยู่ได้กันทุกคนนะคะ นี่ค่ะ number หกนะคะแม่จ๋า number หกผ่านไปค่ะแม่จ๋าอันนี้ number เจ็ดนะคะแม่จ๋าอันนี้เป็นลายตาตาฮอตนะคะตาฮอตนะคะตาฮอตใหญ่นะคะแม่จ๋าสวยนิ่ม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 แม่จ๋าสวยจริงๆนะแม่จ๋าสวยจริงๆและสวยจริงๆและสวยเต้เต้สวยว่า number เจ็ดนะคะแม่จ๋า number เจ็ดนะคะสวยค่ะแม่จ๋า number เจ็ดนะคะ number เจ็ดค่ะ ยกขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะแม่จ๋า number เจ็ดนะคะโอเคแม่จ๋าแม่เซเว่นอีเลฟเว่น number เจ็ดนะคะ เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะแคปหน้าจอได้จ้ะแม่จ๋า number เจ็ดนะคะ สวยค่ะแม่ดูลายสิคะ ฝ้ายเข็นมือแท้ๆเลยนะคะสไลด์ทีโทนเหมือนกันนะคะแม่หนา หนาแม่หนาแล้วก็แน่นนะคะ แต่ไม่แข็งกระด้างนะคะแม่ขาเนื้อแน่นเนื้อนุ่มนะคะแม่จ๋า เนื้อแน่นเนื้อนุ่มนะคะ เนื้อแน่นเนื้อนุ่มจริงๆนะแม่จ๋าอันนี้ number แปดนะคะแม่จ๋าในคลิปนี้จะมีแปดผืนนะคะแม่จ๋าในคลิปนี้จะมีแปดผืนนะคะแม่จ๋าแคปหน้าจอได้นะคะแม่จ๋าแคปหน้าจอได้ number แปดผืนสุดท้ายนะคะโอเคแม่จ๋า แม่จ๋าโอเคนะคะในคลิปนี้ลูกก็มีสินค้าดีๆมาฝากของแม่ๆเท่านี้นะคะในคลิปนี้นะคะพื้นใหญ่เนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะเนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะ แม่ก็คอยดูใจเย็นๆนะคะว่าท่านชอบผืนไหนท่านก็เลือกแคปเลือกไว้ว่าเออจะเอามารอให้วรดาถ่ายให้ดูอีกวรดาก็ถ่ายให้ดูไม่ทันนะคะเพราะว่าเรารีวิวไปแล้วถือว่าเราชัดเจนในการรีวิวถ้าท่านชอบผืนไหนลายไหนท่านแคปแล้วบอกว่าตกลงเอาเอาเลยนะคะเพราะว่าหนึ่ง เหมือนสุภาษิตบอกว่า ใครเร็วกว่าก็ก้าวเดินหน้าใครช้าก็ก้าวเดินหลังคือก้าวออกก่อนจองก่อนซื้อก่อนได้ก่อนพอเรามาดูลายทีหลังบังเอิญคนอื่นเอาไปแล้วก็ไม่เป็นไรสินค้าเราก็มาเรื่อยๆนะคะแต่บางทีถ้าเราจำเป็นอยากใช้ก็ก็ไม่ได้ใช้ในตอนนั้นนะคะเราต้องรอแต่ไม่เป็นไรค่ะสินค้าเรามาเรื่อยๆสินค้าเรามาตลอดนะคะสินค้าเราไม่ได้ตกค้างมาตลอดนะคะขอขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะในคลิปนี้นะคะแม่จ๋าแม่จ๋าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาลูกๆนะคะที่ ติดตามหรือว่ากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ ช่อง YouTube วรดาผ้าครามได้ up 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 ขึ้นมานะคะใกล้จะถึงพันคนแล้วผู้ติดตามเดี๋ยวสักหน่อยวรดาก็จะไลฟ์สดได้แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกคนด้วยนะคะที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์วรดาก็ขอเป็นน้ำซึมบ่อทรายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องตุ้ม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 บางทีมาตุ้มตุ้มก็เหมือนพายุนะคะ ตุ้มไปตุ้มมา มันก็ไม่มีความคงที่ขอเป็นน้ำซึมบ่อทรายนะคะ ซึมซึมซึมมาเรื่อยๆ ไม่อดอยากไม่อดกินนะคะ อยู่มีพลัง อยู่มีความสุข อยู่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนั่นถือว่าชีวิตของคนเรา happy แล้วนะคะ ตื่นขึ้นมาเห็นหน้ากันตื่นขึ้นมามองดูกันได้ยิ้มให้กัน มีความคิดดีๆต่อกัน คนไหนในคนไหนมีความคิดดีๆ คนนั้นมีความคิดอ่าที่ว่าเจริญเจริญเจริญก็เอามาแนะนำให้ซึ่งกันและกันนะก็ถือว่าคนเรา happy มีความสุขไปทุกทุกวันแล้วนะคะ เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนึ่งบางครั้ง นอนหลับไปไม่ตื่น อย่างเช่นพูดเรื่องก็ไม่ตอบไม่ได้นะคะ ว่ามีเยอะหรือไม่เยอะเพราะคนเรา มันอยู่ในความพอใจของตัวเองนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบพระคุณนะคะแม่จ๋าถ้าลูกพูดอะไรผิดไปหรือพูดอะไรที่แบบ ไม่เหมาะสมหรือว่าไม่ได้เจตนาพูดให้ใครก็ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้เป็นคำเปรียบเทียบที่เล่าเล่าแล้วเล่าให้กันฟังเท่านั้นนะคะ เล่าให้ฟังนะคะแม่จ๋าขอบพระคุณทุกคนนะคะ